จังหวัดยะลาเป็นจังหวัดชายแดนทางภาคใต้ของประเทศไทย มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย คำขวัญประจำจังหวัดยะลา คือใต้สุดแดนสยาม ถ้ำงามหินอ่อน พระนอนศรีวิชัย ทะเลสาบใหญ่บนภูเขา ชนเผ่าซาไก
ต่อสรรสร้างบ้านเมืองให้ดี เจริญรุ่งเรืองฟูเฟื่องสง่าราศี อย่าลอลบหลีคงมีแต่ชื่อยะลา
ดวงตราประจำจังหวัดของเมืองยะลานั้นเป็นรูปคนงานกำลังทำงานเหมืองแร่ดีบุก ต้นไม้ประจำจังหวัดของเมืองยะลาคือต้นโศกเหลืองหรือสียะลา ส่วนดอกไม้ประจำจังหวัดยะลาคือดอกพิกุล สัตว์น้ำประจำจังหวัดยะลาคือปลาพวงชมพูหรือปลากือเลาะ
ก้าวล้ำหน้าไม่ยังหยุด อิสลามพุทธทุกคนบริสุทธิ์ผ่องใส เสริมสร้างความดีเพราะมีระเบียบวินัย ชายหญิงทั่วไปสุขกายสุขใจทั่วกัน
ยะลาแต่เดิมนั้นเป็นท้องที่หนึ่งของเมืองปัตตานี ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้มีการปรับปรุงระบอบการปกครองขึ้นใหม่ ให้เป็นการปกครองแบบเทศาภิบาล และได้ออกประกาศข้อบังคับสำหรับการปกครอง7หัวเมือง ในสมัยรัตนโกสินทร์ศก 120 ซึ่งประกอบไปด้วยเมืองปัตตานี หนองจิก ยะหลิ่ง สายบุรี ละแงะ รามัน และเมืองยะลา
เมืองยะลาสุดเขตประเทศไทย ยะลาก้าวล้ำหน้าไม่ยังหยุด อิสลามพุทธทุกคนบริสุทธิ์ผ่องใส เสริมสร้างความดีเพราะมีระเบียบ
ในแต่ละเมืองจะแบ่งเขตการปกครองออกเป็นอำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน ต่อมาในปีพุทธศักราช 2447 ได้มีการประกาศจัดตั้งมณฑลปัตตานีขึ้น โดยให้มีการดูแลหัวเมืองต่างๆทั้ง 7 แห่ง แทนมณฑลนครศรีธรรมราช และได้ยุบเมืองต่างๆลง เหลือเพียง 4 เมือง ได้แก่เมืองปัตตานี สายบุรี ละแงะ และเมืองยะลา
เชิญมาดูชม ดอกประดู่ที่เมืองยะลาเหลืองอร่ามสวยงามจับตาเหลืองอร่ามสวยงามจับตาเที่ยวเมืองยะลาพาตาเพลินใจ
ต่อมาในปีพ.ศ. 2450 เมืองยะลาได้แบ่งเขตการปกครองออกเป็น2อำเภอ ได้แก่อำเภอเมืองยะลา และอำเภอยะหา ในปีพ.ศ. 2475 จึงได้มีการยกเลิกมณฑลปัตตานี และในปีพ.ศ. 2476 เมืองยะลาได้รับการเปลี่ยนแปลงฐานะเป็นจังหวัดยะลา ตามพระราชบัญญัติราชอาณาจักรสยาม ในปีพ.ศ. 2476
จับตาเที่ยวเมืองยะลาพลาตาเพลินใจ หลังเมืองยะลางามยิ่งและเป็นสิ่งที่ผูกพันใจ บูชาเคารพนบไหว้
เหตุที่เรียกชื่อเมืองว่ายะลานั้น เพราะพญาเมืองคนแรกได้ตั้งที่ทำการขึ้นที่บ้านยะลา คำว่ายะลาหรือสำเนียงภาษามาลายูพื้นเมือง เรียกว่ายาลอ ชาวมาเลเซียแปลว่าแห ซึ่งเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาบาลีและสันสกฤต จากคำว่าชาละหรือชาลี หมายถึงแหหรือตาข่ายนั่นเอง
ยะลาเป็นเมืองสะอาดตัวอย่างของชาติมาหลายสมัย ชาวยะลา
มีภูเขาลูกหนึ่งในเขตอำเภอเมืองยะลา ซึ่งมีลักษณะเหมือนแหจับปลา เหมือนผูกจอมแหไว้ แล้วถ่างปากแหให้กว้างออกไปโดยรอบ ชาวบ้านจึงเรียกภูเขาลูกนั้นว่ายะลา หรือยาลอ แล้วนำมาตั้งเป็นชื่อเมืองยะลา จวบจนกระทั่งถึงในปัจจุบันทุกวันนี้
งามจับตาเที่ยวเมืองยะลาพลาตาเพลินใจ
แต่ตามประวัติศาสตร์ซึ่งได้เขียนไว้ในสมัยเจ็ดหัวเมืองนั้น จารึกเขียนโดยเจ้าผู้ครองนครเมืองยะลาเดิม ได้เขียนเป็นประวัติศาสตร์ไว้ โดยใช้ภาษามาลายูว่าเมืองยะลา เป็นสำเนียงภาษาอาหรับ โดยชาวอินโดนีเซียที่เข้ามาเผยแผ่ศาสนาอิสลามในบริเวณเจ็ดหัวเมือง ซึ่งอยู่ในแหลมมาลายู เป็นผู้ตั้งชื่อเมืองยะลาแห่งนี้ขึ้น
อร่ามสวยงามจับตาเที่ยวเมืองยะลาพลาตาเพลินใจ วัดธรรมมีโบราณล้ำค่า
เมืองยะลาแต่เดิมนั้นตั้งอยู่ใกล้ภูเขายาลอ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเมืองยะลาในปัจจุบัน ไปทางทิศตะวันตกประมาณ 12 กิโลเมตร ต่อมาเมืองยะลาได้ยกฐานะเป็นเมืองเมืองหนึ่งของบริเวณเจ็ดหัวเมือง คำว่าเมืองยะลาหรือเมืองยาลอ ก็ยังคงเรียกกันมาจวบจนกระทั่งถึงทุกวันนี้
สวยงามจับตาเหลืองอร่ามสวยงามจับตาเที่ยวเมืองยะลา เพลินตาเพลินใจ
ยะลาเป็นจังหวัดที่เทศบาลได้มีการจัดวางผังเมืองในรูปแบบของใยแมงมุมที่สวยงามที่สุดของประเทศไทย และได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดความสะอาดมาถึง 3 ปีซ้อน ระหว่างในปีพ.ศ. 2528 จนถึงในปีพ.ศ. 2530 และได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลนครยะลาในปีพ.ศ. 2538 ต่อมาในปีพ.ศ. 2540 ได้รับการคัดเลือกจากองค์การอนามัยโลกให้เป็น1ใน 5 ของประเทศไทยที่มีความสวยงามและเป็นเมืองที่มีความสะอาดตา
ทานตออำเภอตั้งใหม่ ทานตออำเภอตั้งใหม่อยาก
ประชากรส่วนใหญ่ของเมืองยะลานั้นเป็นชาวไทยเชื้อสายมลายูถึง60% นอกจากนี้แล้วก็จะมีชาวไทยพุทธ ชาวไทยเชื้อสายจีน และชนเผ่าชาวซาไก ซึ่งตั้งถิ่นฐานอยู่ในเขตหมู่ที่ 3 บ้านแหล ในอำเภอลำใหม่ จังหวัดยะลา
ตาเพลินใจ เบตงอำเภอ
แต่ในปัจจุบันชาวซาไกส่วนใหญ่ได้อพยพไปอยู่ในประเทศมาเลเซีย ด้วยเหตุผลทางด้านการทำมาหากิน เพราะพื้นที่ป่าในประเทศมาเลเซียจะอุดมสมบูรณ์มากกว่า และมีวิถีชีวิตที่ดีกว่า ประกอบกับเหตุผลด้านความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย
เหลืองอร่ามสวยงามจับตาเหลืองอร่ามสวยงามจับตาเที่ยวเมือง
จังหวัดยะลาเป็นหนึ่งใน 4 จังหวัดของไทยที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามถึง75%ของประชากรในพื้นที่ รองลงมาคือศาสนาพุทธ25%และศาสนาอื่นๆ0.3% จังหวัดยะลามีมัสยิดที่สวยงามทั้งหมด 453 แห่ง มีวัดในพุทธศาสนา 45 แห่ง โบสถ์คริสต์ 6 แห่ง และคุรุดวาลาของศาสนาซิกอีก 1 แห่ง
ลืมไม่ลงเสน่ห์โสภี บ้านเมืองงามสะอาดสะอาดตา
หน่วยการปกครองของจังหวัดยะลาแบ่งออกเป็น 8 อำเภอ 56 ตำบล มี 341 หมู่บ้าน จังหวัดยะลาเป็นเมืองที่น่าอยู่เมืองหนึ่งใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าไม้ ขุนเขา ทะเลสาบที่สวยงาม ดังคำขวัญที่ว่า ใต้สุดแดนสยาม ถ้ำงามหินอ่อน พระนอนศรีวิชัย ทะเลสาบใหญ่บนภูเขา ชนเผ่าซาไก ยะลาคือเมืองที่สวยงามเป็นที่น่าอยู่อาศัยอีกเมืองหนึ่งของประเทศไทย ในดินแดนของเมืองปักใต้
เธอชมนมพัน ของผิวลาวันตานั้นช่างคมนักเจ้า ไม่ว่าผิวยามเธอยั่วยิ้มกับเรา มองตาของเธ ให้เศร้าใจพะวง โอ้จากมาเวลาล่วงเลยนมนาน ในใจฉันนั้นยังลืมยะลาไม่ลง อยากกลับมาพบหน้าแม่นวลอนง โอ้นี่บงลืมไม่ลงเสน่ห์ยะลา
พี่น้องชาวจังหวัดยะลาที่เดินทางมาทำงานที่จากบ้านเกิดเมืองนอนมาไกล ก็อย่าลืมกลับบ้านเมืองยะลาบ้างนะครับ คุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้องเพื่อนๆคงจะเป็นห่วงและคิดถึงท่านมากครับ
โอ้คนสวยสำรวยเธอชมนมพัน ผ่องผิวลาว
และท่านใดที่ยังไม่เคยได้ไปท่องเที่ยวยังจังหวัดยะลา เมืองที่สะอาดและมีความสวยงามติดอันดับของประเทศไทย ก็ลองไปเที่ยวชมกันดูนะครับ ไม่ไปไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น เมืองไทยเรานั้นยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและมีความสวยงามอีกมากมายครับ ขอขอบคุณภาพจากเพื่อนๆสื่อมวลชนจังหวัดยะลา สนับสนุนโดยร้านไส้กรอกน้องดา รถคันสีฟ้ากาดแรงน้อย อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ บรรยายให้เสียงภาษาไทยโดยครูแอดข้าบดินทร์ ขอได้รับความปรารถนาดีจากอาจารย์ Siam Bunnag ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับชมมาจนจบ ขอให้มีความสุขมากๆ สวัสดีทุกท่านครับผม
เสน่ห์ยะลา
I drank too much last night, got bills to pay. My head just feels in pain. I missed the bus and there'll be hell today. I'm late for work again, and even if I'm there, they'll all imply that I might not last the day. And then you call me, and it's not so bad, it's not so bad. And I wanna thank you for giving me the best day of my life. And oh, just to be with you.